วันนี้ตระกูลบ่อเราเราได้รับพัสดุนะคะ เป็นกะละมังใบใหญ่ๆเลยนะคะ จากคุณแม่ใจดีนะคะ ที่ฝากกะละมังมาให้ครอบครัวตระกูลบ่อได้ใช้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ยังแกะอยู่นะคะ มีกี่ใบนะ กราบขอบพระคุณน้ำใจของคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่นึกถึงครอบครัวตระกูลบ่อเนาะส่งกะละมังมาให้ใช้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สามใบนะคะ มีสามใบใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยบิ๊กบึ้มเลยนะคะว้าวนะพอยก นี่นะคะ
เบอร์สิบสอง
สามใบเอานี่ออกด้วยนี่ซ้อนกัน ใบใหญ่ๆเลยนะคะกราบขอบคุณ คุณแม่มากๆเลยนะคะท่านใจดีมากๆเลยส่งกระมังมาให้ครอบครัวตระกูลบ่อได้ใช้นะคะ สามใบแล้วก็ อันนี้อีกหนึ่งใบนะคะอันนี้รับมาก่อนแล้วนะคะ เป็นกระมังอันนี้สแตนเลสนะคะ นี่ของคุณแม่ส่งมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็ส่งมาแล้วหนึ่งใบนะคะที่เราเอาไปแช่เท้าให้พี่บ่อทองนะคะ มีทั้งหมดห้าใบนะคะที่คุณแม่ส่งมาให้ครอบครัวตระกูลบ่อได้ใช้นะคะอ่ากราบขอบพระคุณน้ำใจของคุณแม่มากๆเลยนะคะที่นึกถึงตระกูลบ่อของเรานะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ กิจการ งานก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกทุกประการเลยนะคะคุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณในน้ำใจของคุณแม่นะคะ นี่ตระกูลบ่อมีกระมังใช้แล้วนะคะเห็นคุณแม่บอกว่าสามใบสีเขียวนี้ไว้ให้ไว้ใส่ผลไม้ให้ตระกูลบ่อได้กินนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดห้าใบนะคะที่คุณแม่ฝากมาให้ใช้นะคะ ใบใหญ่ๆบิ๊กบึ้มเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปที่ ที่สวนที่ว่าเราจะปลูกบ้านสร้างบ้านให้ตระกูลบ่อเนาะเดี๋ยวเราไปสำรวจบริเวณกันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะไปไปดูสวนกันนะคะ ว่าเราจะพอ ปลูกบ้านสร้างบ้านให้ตระกูลโบได้อยู่ไหมมีทั้งหมดด้วยกันสามเชือกนะคะตามมาเลยค่ะ นี่นะคะมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณที่เราจะปลูกบ้านสร้างบ้านให้กับครอบครัวตระกูลโบนะคะ เป็นที่ของเราเองค่ะ นี่นะคะ ยังมีหลักช้างอยู่เลยนะคะ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนาะ ที่เราไปทำงานอยู่ ต่างจังหวัดนะคะ เนี่ยก่อนก่อนหน้านี้ก็คือเราเอาเขามาไว้ตรงนี้นะคะ นี่ ยังมีหลักล่ามช้างอยู่เลยนะคะ นี่ ที่คุณพ่อ ควานทำไว้ เมื่อหลายปีที่แล้ว หลายปีแล้วล่ะ ที่เราออกจากตรงบ้านไปนะ เป็นบริเวณที่เราจะมาสร้างบ้านนะคะ บริเวณโดยรอบเลยนะคะ มีมะลิ ที่น้องเขามาขอเช่าพื้นที่ตั้งแต่เราออกไปนะคะ ออกไปรับจ้างทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ นี่ ตอนนี้ ทางแม่ควานก็บอกเขาแล้วว่า ให้เขาเก็บเกี่ยว ครั้งนี้ อีกให้เวลาเขาอีกประมาณสองเดือน เราก็จะมาทำบริเวณตรงนี้นะคะ นี่ เป็นที่ของตัวเองนะคะ ยังรกร้างอยู่นะคะ เอ๊ะ ตรงนี้เขาขุดหลุมอะไรเนาะ มีหลุมด้วยเหรอ โอ้ หลุมอะไรเนี่ย สงสัยหลุมเผาถ่านแน่นอนเลยนี่ เราต้องมา กลบดินหลุมตรงนี้นะคะ เบ้อเร่อเลย หลักเขตนะคะ เป็นเสาปูน นี่ นี่เป็นที่ของคุณแม่เองเลยนะคะ เราจะมาสร้างบ้านให้ตระกูลบ่อตรงนี้เลย นะคะ ที่เห็นเป็นหญ้าเขียวๆนั้นอีกเจ้าหนึ่งนะคะ อยู่คนละฟากฟากทางนะคะ อันนี้ที่ของเราค่ะ เราไม่ได้มาดูแล อ่าหลายปีแล้วเนาะให้เขามาเช่าที่ปลูกมะลินะคะ ตอนนี้ก็บอกน้องเขาไปแล้วว่าช้างเรากลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็จะปลูกหญ้าปลูกอาหารให้เขากินนะคะ เศษขยะก็ให้เขาเอาออกไปนะคะ เพราะว่าเป็นขยะของน้อง เก็บออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะมาปลูกหญ้าให้ตระกูลบ่อเราได้กิน กันนะคะ นี่นะคะ ที่ที่เราจะสร้างบ้านให้กับครอบครัวตระกูลบ่อ แต่เราก็ต้องถมดินอีกเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ยังต่ำอยู่ เนี่ยบริเวณนี้คือถมถมหมดเลย ข้างๆนี้ก็ถมหมดเลยนะคะ เพราะว่ายังเป็นต่ำยังต่ำอยู่นะคะ เราต้องเอาดินมาใส่ก็หลายคันรถอยู่นะ สามเชือกน่าจะพอนะคะ ที่ตรงนี้สามเชือกน่าจะโอเคอยู่ น่าจะเพียงพอ แล้วเราก็จะถมดินมา มาตรงนี้อีกนะคะ ออกมาอีกยื่นออกมาอีก อ่า ไว้ล่าม ไว้ผูกเขาเวลากลางวันเนาะ เวลา อ่า อากาศดีๆหน่อยเราก็เอามาให้เขาไว้ข้างนอกนะคะ ตรงบริเวณนี้เราก็จะถมดินขึ้นอีกนะคะ ก็ น่าจะหมดหลายคันรถอยู่เนี่ย เพราะว่าตรงนี้ยังต่ำอยู่นะคะ พื้นที่ที่เราจะใช้ในเป็น ในการสร้างบ้านให้กับครอบครัวตระกูลโบของเรานะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็พาแม่ๆพี่ๆทุกท่านมาชมสถานที่กันก่อนเนาะ ว่าเรามีที่จริงนะเราจะสร้างบ้านให้เขาตรงนี้นะคะ ฝากแม่ๆพี่ๆทุกท่านช่วยอุดหนุน ผลไม้สั่งจองผ่านออเดอร์ของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นทุนในการ สร้างบ้านให้กับครอบครัวตระกูลโบนะคะเรามีด้วยกันทั้งหมดสามเชือกนะคะมีคุณยายวรรณาซึ่งเป็นช้างแก่ พิการสายตาบอดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็คุณแม่บ่อทองเอ้ยคุณแม่บ่อเงิน แล้วก็พี่บ่อทองนะคะแต่คุณแม่นั้นยังไม่ชัวร์นะคะว่าจะมีเบบีหรือเปล่าเราก็ต้องลุ้นกันอีกอีกต่อไปนะคะ ลุ้นอีกสักระยะหนึ่งเนาะ คุณแม่จะได้ กล้าพูดรับปากเต็มคำว่าน้องอ่าคุณแม่บ่อเงินมีเบบีหรือเปล่านะคะ จะมีบ่อเงินจูเนียร์หรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันอีกอีกอีกครั้งนะคะ นี่คือบริเวณที่เราจะใช้ใช้สร้างบ้านปลูกบ้านให้กับครอบครัวตระกูลบ่อเราได้อยู่นะคะ น่าจะเพียงพอสามเชือก นะคะ คุณแม่พาแม่แม่พี่ๆทุกท่านมาชมที่กันก่อนเนาะ รกร้างเพราะว่าเราไม่ได้มาดูแลก็หลายปีอยู่ บริเวณที่เราจะสร้างบ้านให้กับครอบครัวตระกูลโบนะคะฝากแม่ๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ช่วยอุดหนุน ผลไม้สั่งจองผ่านออเดอร์ด้วยนะคะเพื่อเป็น ทุนในการสร้างบ้านเพราะว่าค่อนข้างจะใช้งบเยอะเนาะช้างสามเชือก ก็ต้องเป็นพื้นที่บ้านออกจะต้องกว้างพอสมควรนะคะถึงจะอยู่ได้ทั้งหมดสามเชือกนะคะ ฝากแม่ๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะคุณแม่ฝากด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ลาไปก่อนนะคะร้อนมากวันนี้ โอ้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ สวัสดีนะคะลากันไปก่อนค่ะ